สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงนะครับของชาวลัคนาธนูราศีธนูเนาะให้ผลในช่วงของเดือนเอ่อกรกฎานะครับที่กำลังอัดคลิปอยู่นะครับคลิปนี้ก็เป็นการเป็นการทำนายโดยกว้างนะไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นอันไหนที่ไม่ดีไม่ต้องไม่ใช่ไม่ต้องรับไปนะครับถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวนะครับโดมีไลน์ที่ใต้คลิปเนาะเพราะฉะนั้นแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับโดด้วยเป็นกำลังใจให้กับโดด้วยนะครับแล้วก็ฝาก Facebook Page นะครับชื่อเดียวกับช่องเลย D O Activity เนาะจะได้ไม่พลาด Content อื่นๆที่จะตามออกมานะครับไม่ว่าจะเป็น Vlog Pick a Card นะครับแล้วก็จะมีดวงเอ่อก่อนหน้านี้ก็ทำดวงรายไตรมาสไปแล้วเนาะแล้วก็ดวงรายสัปดาห์เพิ่งเสร็จไปนะครับก็ฝากติดตามด้วยกันนะครับทั้งสองช่องทางเลยนะครับคาดว่าวันศุกร์ที่จะถึงนี้อาจจะมีการ YouTube ไลฟ์สดเนาะแต่ก็จะแชร์ลิงก์ไปนะครับอ่ะฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับโดด้วยแล้วกันนะครับอ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับชาว ธนูเนาะ สุดท้ายในเรื่องของความรักของเดือนกรกฎาคม นะครับเดี๋ยวในเรื่องภาพรวมเดี๋ยวก็จะให้เวลาอีกทีหนึ่งนะครับก็ อาจจะเป็นช่วงเย็นเหมือนเดิมนะครับอืม ก็จะทำให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับเพราะเลทมานานนะครับ สำหรับชาวธนูเนาะคนที่มีคู่คบกันมามากกว่า สามถึงหก เดือนขึ้นไปหรือเพิ่งมีกรณีกันมานะครับมาดูตรงนี้เนาะแล้วก็ คนโสดโดยทำทำสแตมไว้ให้นะครับไม่ต้องกังวลนะอืม ก่อนหน้านี้เนาะช่วง ช่วงกรกฎาเอ้ยช่วงมิถุนายนนะครับขออภัย ช่วงมิถุนาหรือก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำเนาะต้องบอกก่อนว่าอืม ชาวธนู แรงอยู่นะ แรงจริงๆเอ่อ คู่ที่ปกติก่อนเลย เบาๆขอใช้คำว่าคู่เบาๆเพราะอะไร หน้าไพ่แรงมากทั้งไพ่ Oracle ด้วยนะเอาพูดตรงๆแรงเดี๋ยวบอกว่าทำไมนะครับ เอ่ออุ้ยไม่กล้าอ่านเลยอะกลัวสบถอะไรออกมา อ่ะต้องบอกก่อนเลย ในช่วงก่อนหน้านี้เนาะ ช่วงก่อนหน้านี้เป็นอะไรที่ คู่ที่เบาๆ ค่อนข้างอดทนนะใช้ความอดทนหนักมากจริงๆครับ ค่อนข้างอดทนกับคนรักหนักหน่วงมากเพราะอะไรเหมือนทัศนคติเริ่มไปไม่ไปทางเดียวกันแล้วอะ บางคู่เปราะบาง มากๆแล้วจริงๆเหมือนยิ่งยิ่งอยู่และยิ่งอ่อนไหวอะ ยิ่งอยู่และยิ่งอ่อนไหวหนักหน่วงมากๆในเรื่องความสัมพันธ์ อืม เอ่อ แม้ว่าจะมีการไปต่อนะต้องบอกก่อนเลย passion จริงๆอะ ยังมีอยู่มีเต็มเลยแหละมาเต็ม เต็มที่เต็มเหนียวสม่ำเสมอดูแลดี take care ดีอะไรทุกอย่างทุกสุขก็ยังอยู่อย่างเงี้ยครับอืมแต่เหมือนกับว่าทัศนคติอะไรบางอย่างอะไม่ไหวแล้วอืม ไม่ไหวแล้ว ย้อนแย้งกันมากอะคืออีกคนไปซ้ายอีกคนไปขวาคุยกันคนละภาษาเลยครับ ต้องมองแบบนี้เลย นะครับอืม ภาพรวมในช่วงนี้มันก็เลย เมื่อกี้ค้างที่คู่เบาๆเนาะเดี๋ยว เอ่อขอคู่ที่ไม่ขอคู่ที่หนักหน่อยแล้วกันคู่ที่หนักหน่อยเนี่ย ดูอ่านอย่างอื่นไม่ได้เลยนะ เหมือน คุณอาจจะได้ รู้ความจริงอืมของแฟนหรือคนที่คบอยู่ ว่าน่าจะมีอีก บ้านหนึ่ง <laughs> ต้องใช้คำนี้เลยมีอีกบ้านหนึ่ง แล้วคุณก็ดันทู่ซี้ไปต่อเขาด้วยนะเรื่องของเรื่องอ่ะอืม อืม รักมากกับมากรักอะครับอืมใช้คำนี้ได้เลยจริงๆถอนตัวออกมาไม่ได้เลยอะในบางคนเนาะ รักมากแต่ก็มากรักอืม คนกลางไม่เลือก เท่านั้นเลยครับโดอ่านอย่างอื่นไม่ได้เลย ซึ่งถามว่าให้เขาเขาไปจากคุณเขาก็ไปไม่ได้เขารักคุณมากอืมแต่ถามว่าให้เขาเลือกที่จะ ถอน ถอนทั้งคุณแล้วก็เขาหรือถอนฝั่งใดฝั่งหนึ่งออกเขาทำไม่ได้ครับเพราะอย่างที่บอกเลยรักมากแล้วก็มากรักเหลือเกิน อืม ภาวนาว่าให้แต่ละคู่ที่มาเข้ามาดูนะขอให้เป็นคู่ที่แบบเบาสุดๆแล้วนะเออ ไม่อยากให้เป็นคู่ที่หนักเลยเพราะหน้าไพ่โดนหนักจริงๆรอบนี้ นะครับ อ่ะ มาดูช่วง เดือนกรกฎาเนาะเป็นไงบ้าง แต่อย่างที่บอกเลยหลายๆคู่ไม่ไปไม่ไปจากกัน ไม่ว่าจะทัศนคติหรือจะมากเหลือเกิน อืม อืมเพราะอะไร เพราะอะไรนะวะ คู่เบาๆก่อน มันคือความหวานอืม มีให้กัน อย่างหวาน แม้ว่าจะอยู่ในมุมของตัวเองจะรักอิสระมากน้อยแค่ไหนแต่ก็ยังมีแบบหยอดคำหวานๆยังมีช่วงเวลาหวานๆโมเมนต์หวานๆสร้างโมเมนตัมให้ทั้งสองฝั่งอ่ะทั้งสองฝั่งสร้างให้กันและกันเนี่ยโมเมนตัมความหวานคือหวานมากอืม อืม หวานจน ใช้คำว่าหลงได้เลยนะ หลง หลง ติดใจเซ็กแอปเพียวของกันและกัน แต่ก็ไม่ค่อยอยู่ด้วยกันนะ แล้วบางคู่มันมีในเรื่องของธุรกิจร่วมกันด้วยอืม มันเลยไปจากกันยากเหลือเกิน ติดใจในสัมพันธ์สวาทนะครับต้องบอกแบบนี้เลย จ้ะอืม เต็มที่เลยจ้ะ เหมือนติดบ่วงเลยอะ ต้นเดือนก่อนนะ อยากไป อยากไปมากแล้ว เพราะตั้งแต่ ช่วงมิถุนาแล้วไง เออ ซึ่ง บางคู่ก็รู้นะ บางคู่อ่ะเหมือนชาวธนูรู้อยู่แล้วล่ะว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่คนสองคนอ่ะ เหมือนเรื่องนี้น่าจะแบบ น่าจะมีแบบสองสามคนเข้ามาร่วมวงด้วย อืม อืม สองสามคนที่พยายามเข้ามาร่วมวงร่วมแจมแซมกับเรา เออโดอ่านไปโดก็แบบโดได้แต่ถอนหายใจเลยนะ เพราะแบบหน้าไพ่แรงจริงๆ อย่างที่บอก คือตกใจเลยแบบ เฮ้ย โอ้โห ติดบ่วง ติดใจ บางคนมาเจอแบบ เรื่องการเงินอะ มา มา มานำมาเต็มเลยนะ บางคู่อะ อืม จริงๆ โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนเนาะ อืม ในช่วงกลางเดือน กลางเดือนนี้เป็นอะไรที่แบบ โอ้โห อย่างที่บอกเลย ติดใจในสัมพันธ์สวัสดิ์จ้ะ เต็มที่เลยจ้ะ อืม แล้วไม่พอ บางคู่หนักมากถึงขนาดว่าไม่พอ มีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่ไม่พอในความสัมพันธ์อะ คือมีคนนึงแล้วก็ต้องมีเพิ่มอะ เออ ขนาดนั้นนะ แบบ แรงมากแม่ แรงจริง คือ แล้วถามว่าออก เอาถอนตัวถอนใจออกได้ไหม ไม่ได้ครับ ไม่ได้ เพราะในบางคู่อย่างที่บอกเลยว่ามันมีในเรื่องของการเงินด้วยเนาะ มีในเรื่องของการเงิน มีในเรื่องของ ภาระ บางคนมีในเรื่องบ้านด้วยนะ หรือมีเรื่องธุรกิจอะไรที่ลงทุนไว้แล้วอะ แต่ก็ถามว่าพอไหมในความสัมพันธ์ ไม่พอ อืม บอกแล้วว่าไม่อยากสบถนะ แต่ในคำในหัวได้เต็มแล้วนะ <laughs> ต้องบอกก่อน ก็พยายามห้ามๆอยู่นะครับ เพราะเดี๋ยว YouTube แบนนะครับ อืม อืม ปลายเดือนเนาะ ปลายเดือนเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่า <laughs> อืม ก็กลับมามั่นคงแหละ มั่นคง แต่ขอให้รู้ไว้นะครับ สำหรับ คู่ที่หนักๆนะ ไม่ว่าคุณจะมีอะไรร่วมกันในเชิงผลประโยชน์หรือธุรกิจหรือเรื่องบนเตียงหรืออะไรก็ตามที่ผูกมัดผูกติดกันอยู่เนี่ย แล้วมันทำให้คุณเขาถอนตัวถอนใจออกไปจากคุณไม่ได้เนี่ย ขอให้รู้ไว้นะครับว่าถ้าคุณไม่ใช่ตัวจริงนะ เขาเลือกตัวจริงอย่างเดียวนะครับ อืม แม้ว่าคุณจะอ้อล้ออ้อชน แล้วคุณต้องยอมเขาด้วย เพราะด้วยความที่บางทีเขาอาจจะ support เรื่องเงินคุณอยู่ บอกได้แค่นี้เลยครับ ถึงได้บอกว่าติดใจเรื่องอะไรก็ตามอ่ะ ที่เป็นสัมพันธ์สวาทเรื่องราคะ เรื่อง การเงิน เรื่องอะไรกันอยู่เนาะ แต่ถ้าไม่ใช่ตัวจริงอ่ะ ยกให้ตัวจริงเข้าไปเถอะครับ ไม่ต้องไปยุ่งอ่ะ ดีที่สุดแล้ว ไม่รู้ว่าถอนตัวถอนใจกันออกมาได้หรือเปล่านะ อืม ประมาณนั้นเลย อืม เนาะ เพราะเราต้องบอกก่อนนะ คนที่เข้ามาดูดวงกับโดเนี่ย มีหลาย หลายเจนมากนะครับ ต้องบอกก่อนเลย อืม หลายปัญหา หลายเคส ซึ่งโดก็ไม่ได้มายหรอก อืม บางคนก็ อยากระบาย บางคนก็ <laughs> ทุกข์จริงๆ ทุกข์จริงๆ ในมุมของเขา อืม แต่เราก็จะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเข้าใจเนาะ เออ เพราะฉะนั้นเวลาอ่านไพ่ก็ไม่ต้องแปลกใจหรอกว่าทำไมต้องอ่านโดยกว้าง ต้องไปอ่านเผื่อคนอื่นทำไมเยอะแยะเนาะ อืม มาดูแฟนนะ แฟนหรือคู่กรณีของชาวธนูเนาะ เป็นยังไงบ้าง ช่วงต้นเดือนน่ะต้องบอกก่อนว่าทำงานหนักเหนื่อยนะครับ เพราะ กรณีแรกก่อนนะ กรณีแรกคือคุณเขาอาจจะมีผลประโยชน์กับชาวธนู ซึ่ง เขาก็เขาก็ทำให้คุณนะ ดูแลก่อร่างสร้างตัวอะไรดีเพื่อคุณเลยนะ อืม แล้วเขาพยายามมีวุฒิภาวะหรือใจเย็นด้วยนะครับ ต้องบอกก่อนเลยในคู่ที่ปกติ แม้ว่าบางทีทัศนคติหรืออะไรกันบางอย่างมันไม่ลงตัวกันหรอก แต่ด้วยความที่เราวางอนาคตร่วมกันไปแล้ว บางช่วงมันก็เลยรัก รักไปหลงไปเข้าใจใช่ไหมครับ อืม มันทำให้เขาถอนตัวจากเรื่องตรงนี้ไม่ได้เลย ซึ่งถามว่ายิ่งเขาพยายามโตให้คุณมากเท่าไหร่อ่ะ เขา เขามีความรู้สึกว่าเขาเหนื่อยหนักนะ บางที ปรับตัวก็ไม่ได้ แล้วบางทีเขายังก็ต้องแบบ ทั้งต่างฝ่ายต่างตึงใส่กันอ่ะ เป็น เป็น perfectionist ทั้งคู่เลย ต้องบอกแบบนี้เลย คือติดความเป็น perfectionism อ่ะ ทั้งคู่เลย อืม มันก็เลยทำให้เขาอะต้อง ต้องถีบตัวเองหนักขึ้นเป็นสองเท่า แล้วบางทีอะดูเห็นเลยว่าชาวธนูใจร้อนกับเขาด้วยในบางครั้ง อืม แต่ถามว่าไปจากกันได้ไหม ไม่ได้ เพราะอะไร สัมพันธ์สว่าง แต่ในคู่ที่ปักไม่ที่ปัญหาหนักคือ คืออะไรรู้ไหม อย่างแรกก่อนเลย อาจจะเป็นฝั่งเขาได้นะ ไพ่อาจเกิดขึ้นสลับกันได้เนาะ สำหรับผู้ที่ปัญหาหนักๆ ต้องบอกก่อนว่าที่เขายังอยู่กับคุณนะครับ ที่เขายังอยู่กับคุณนะ คนที่ปัญหาหนักๆคือ อย่างแรกคือเขา support คุณ อืม เขา support คุณในเรื่องของอะไรหลายๆอย่าง แล้วเขาพยายามที่จะ ถ้าเขาเป็นคนที่สร้างปัญหาในเรื่องของอีกบุคคลหนึ่งเนาะ ก็ถามว่าเขาเปลี่ยนไหม เขาไม่เปลี่ยนนะครับ แล้วเขาก็ไม่ไปด้วย แล้วที่สำคัญคือเขาก็พยายามรักษา ทั้ง ฮาเลมของเขาอะ <laughs> รักษาฮาเลมอะไรต่างๆของเขาอะ อืม ที่เขามีอยู่ อืม หน่วงเนาะ หน่วงจริงๆ แล้วบางทีอะผูกมัดอะไรกันไว้ด้วยนะ ที่สำคัญอะ ผูกมัดอะไรบางอย่างกันไว้นะครับ เรื่องเงินก็ดี เรื่อง อย่างว่าก็ดี เพราะเหมือนกับว่าชาวธนูน่าจะเป็นที่พักใจหรืออะไรบางอย่างให้เขาได้ครับ อืม เขาก็มองว่าชาวธนูสามารถ หรือเขาอาจจะเป็นที่พักใจให้กับชาวธนูได้ด้วย เพราะบอกแล้วว่าไพ่อาจเกิดขึ้นสลับกันได้ แต่ไปสลับกันเอาเองนะ อืม อาจจะเป็นบ้านให้เขา อาจจะเป็นอะไรให้กับเขา ซึ่งถามว่าบางที บางครั้งบางทีอ่ะ ชาวธนูอ่ะ passion ก็ลดจริงๆ อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นเดือนละ อืม อืม แต่ถามว่าที่ยังไปไม่ได้เนี่ย มันมีเรื่อง อย่างที่บอกเนาะตั้งแต่ต้น นะครับ คนโสดเนาะคนโสดเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเอ่อโสดสนิทเนี่ย เหมือนคุณเพิ่งเจอคนมีเจ้าของไปแล้วคุณเหมือนก็คุณก็ไม่เอาอะครับอืม คือคุณก็ไม่เอามาตั้งแต่แรก เข้าใจเนาะ ซึ่งถามว่ามันก็ไม่ได้หมดไปซะทีเดียวหรอกคนแบบแบบเนี้ยที่จะเข้ามาวนเวียนป้วนเปี้ยนกับคุณในชีวิตนะครับอืมมันไม่ได้หมดไปซะทีเดียวครับแล้วเหมือนกับว่าจะเจอหนักมากด้วยในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนอืม คนที่เข้ามาอาจจะเป็นแบบคนต่างที่ต่างถิ่นเนาะหรือคนที่แบบทำงานดีโปรไฟล์ดีภูมิฐานดีอะไรเงี้ยเข้ามาในชีวิตคุณอืม แล้วถามว่าเป็นคนที่โตมากด้วยแต่ถามว่าในเรื่องความสัมพันธ์เขาไม่โตด้วยนะครับ เรื่องวุฒิภาวะความใจเย็นหรือการใช้ชีวิตอะไรก็ตามเขาโตมากเลยแต่ว่าทำไมในเรื่อง เรื่องอย่างว่าเรื่องแฟนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเรื่องคนรักเรื่องคู่ครองอะไรของเขาเนี่ยไม่โตนะ เพราะถ้าโตแล้วก็คงไม่ ไม่สร้างฮาเลมเนาะ <laughs> เออไม่สร้างฮาเลมเนาะอืม ซึ่ง อืม เบาๆระดับเบาๆเนี่ยเจอความที่เขาอาจจะเป็นต้องเป๊ะต้อง ดูพราวมาก อืมแต่ถ้าถามว่าเขามีอีกความสัมพันธ์หนึ่งที่เขาก็ อันนี้ไว้อยู่ไหมก็ใช่ <laughs> ในบางคนนะแต่ถ้าบางคนเขาไม่มีจริงๆอ่ะต้องบอกก่อนว่าเขา เขาให้เกียรติตัวเองมากนะครับแล้วจะไปแบบ ไปหลงอะไรกับเขามากอ่ะไม่ได้นะ บางคนอ่ะเหมือนกับว่าอยากที่จะ เขาเรียกว่าอะไร เอาตัวแรกไปก่อน เออ เอาตัวเอาใจเอาอะไรเข้าแลกเอาอะไรไปเป็น offer ให้เขาถามว่าเขาเขารับไหมบางทีเขาไม่รับนะครับ อืมหรือรับเข้ามาได้ก็จริงแต่บางทีเขาจะไม่เอามาเป็นสาระสำคัญในชีวิตนะครับ ดูดีๆนะเพราะมันเหมือนกับว่าเขาถ้าเขามีสมมุติไปเผลอไปมีติดใจอะไรกันบนเรื่องบนเตียงปั๊บเขาไปได้เลยเหมือนกันนะครับ เขาไปใช้ชีวิตของเขานะคืออาจจะไม่ได้ไปด้วยตัวหรอกแต่ใจเขาอะไปอยู่ที่อื่นแล้ว อืมเพราะฉะนั้นดูดีๆนะครับหรือให้คุณค่าตัวเองเยอะๆก่อนที่แบบจะเผลอไปลงตัวกับเขาหรือลงใจอะไรไปกับเขา ขอให้ดูดีๆนะครับเขาเน้นคนที่สม่ำเสมอ และทุ่มเทกับเขาเท่ากัน อืม เขาต้องการคนที่แบบทุ่มเทกับเขามากๆเขาไม่ต้องการคนที่มาทีเล่นทีจริงกับเขาอะ มันก็เลยทำให้เขาบางทีก็แอบ เหวอเหมือนกันกับการที่แบบว่าอ่ะพอถึงเวลาเอามีไปแล้วอะเนาะให้ทำไงอะ มีไปแล้วอะก็มีไปแล้วอะก็ทำไงล่ะ ประมาณนั้นเลย นะครับ ไพ่ Oracle เนาะ สี่ใบ ใบแรกก่อนนะ Sensuality อืม แปลเป็นไทยเนาะ ราคะ ถึงได้บอกว่าหน้าไพ่แรงมาก อืม สัมพันธ์สวัสดิ์อะไรของคุณก็ตามนะ ติดใจอะไรในสัมพันธ์สวัสดิ์อะไรกันก็ไม่รู้แหละ แต่ขอให้รู้ไว้นะครับ ช่วยทำให้มันเป็นสัมพันธ์สวัสดิ์ที่มีคุณภาพหน่อย ทั้งชาวส่องนะ และชาวธนูบางคนที่เป็น ขอให้รู้ไว้นะครับว่า ต้องทำให้มันมีมีคุณภาพด้วยอะ อยากมีอะไรกับเขาอะดูไม่มายเลยดูไม่จัดด้วย อืม แต่ถ้ามีแล้วเนี่ย ขอให้มันมีแบบ มั่นใจในการที่จะมีกับเขาอะอืม เพราะบางคนก็รีบเหลือเกิน อืม การที่จะแบบ ทู่ซี้ไปกับเขาอะ บางคนอาจจะมีมากกว่าหนึ่งนะ ต้องบอกก่อนเลย อืม จ้ะ หรือบางคนน่ะ รู้ว่าเขามี แล้วก็ก็ทู่ซี้ไปกับเขา อืม โดจะพูดอะไรได้ <laughs> โดจะพูดอะไรได้ ก็ ถ้า อะตกลงปรงใจหรืออะไรกันแล้วนะ แต่ถ้า อืม สังคมสมัยนี้เนาะ อืม รสนิยมด้วย อืม อะไรหลายๆอย่างด้วย โดไม่จัดนะครับ อืม แต่ตกลงกันให้ดีและรับเรื่องที่ผลกระทบหรืออะไรก็ตามที่ตามมาเนาะ อืม รับกันให้ได้แล้วกัน เพราะไพ่แนะนำต่อมาคืออะไรรู้ปะ อยากให้คุณมีวิสัยทัศน์ที่ดีในเรื่องของการใช้ชีวิต อืม คนเราไปพลาดกันได้นะครับ โดก็เคยพลาด อืม ในเรื่องความสัมพันธ์เนาะ อืม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ มันเหมือนกับว่า เราต้องมานั่งคิด คิดดีๆ ก่อนที่จะทำอะไร อืม ยิ่งบางคนถ้าเกิดว่าทั้งคนโสดและคนมีคู่เลยนะ ถ้ามีในเรื่องของผลประโยชน์อะไรก็ตาม อาจจะโดยเฉพาะบางทีในเรื่องของการเงิน มีแน่ๆ โดคิดว่าหลายคนและหลายคู่น่าจะมีแน่ๆ ในเรื่องของการเงิน แล้วถ้าเกิดว่าเผลอดันไปที่แบบ อ่ะ ไปมีอีกที่หนึ่ง อืม mindset ของการใช้ชีวิตคู่อาจจะเปลี่ยนหรืออะไรหลายๆอย่างก็อาจจะเปลี่ยน อืม ซึ่ง ไม่อยากให้เปลี่ยน ถ้ามัน มัน เขาเรียกว่าอะไร มันทำให้คุณอะเสียความ เสียเครดิตคุณอะ อืม เครดิตบางคนอาจจะทำไว้ดีมากเลยครับ อืม อันนี้ต้องดูดีๆ Dragon Discover your courage อ่า อันนี้ต้องบอกก่อนว่า เหมือนอยากให้คุณกล้าหาญกล้าหาญในการที่แบบ ตัดในเรื่องของ สัมพันธ์สวัสดิ์ที่มันไม่ได้ ไม่ได้ทำให้เกิดเอฟเฟกต์ในระยะยาว เช่น ถ้าเกิดว่าเป็นการที่แบบอ่ะ one night stand อะไรเงี้ยไปเนาะเออ เป็นไปได้ก็ควรเลี่ยง เป็นไปได้ก็ควรเลี่ยง เพราะถ้าเกิดมีข้อผูกมัดในระยะยาว และถ้าเกิดว่ารู้ว่าเขา เขาไม่ได้อันนี้ไปแล้วอะ หลวมตัวหลวมใจไปแล้วอะมันถอนออกยากนะครับ ต้องบอกก่อนเลย ยากมากๆด้วยในหน้าตามหน้าไพ่เลยนะ ถ้าตามหน้าไพ่คือคุณถอนออกยากแน่ๆ เพราะถามว่าคนที่คุณไปทู่ซี้กับอะไรกับเขาเนี่ย เขาก็เอาจริงๆนะ เขาก็เอาจริงๆ อืม เดี๋ยวไพ่อากาศเกิดขึ้นสลับกันได้นะ คุณก็จะเก็บไว้จริงๆ อืม โดไม่ได้ว่าชาวธนูนะ แต่ถ้าหน้าแต่ถ้าไพ่เกิดขึ้นสลับกันไง โดก็บอกแล้วนะ ว่าไพ่เกิดขึ้นสลับกันได้ Dream believe in your dream เอ่อ บางเรื่องอะเราอาจจะต้องแยกให้ออก ว่าความฝันที่ หรือเป็นเซนส์ของคุณนะ ถ้าคุณไม่อยากเข้าไปในความสัมพันธ์ที่ ไม่ไม่ ไม่เหมาะที่จะเป็นของคุณนะเออ ไม่เหมาะ ผิดที่ผิดเวลาอะไรเงี้ยสำหรับคุณเนาะ ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าไม่มั่นใจ อย่าเพิ่งเข้าไปเลยจะดีที่สุดครับ แค่นั้นเลย เป็นการอ่านไพ่ที่โดก็ อืม โดก็ไม่รู้จะว่ายังไงอ่ะ เพราะโดมีความรู้สึกว่าน่าจะทั้งสองฝั่งเลย อืม เหตุผลที่ต้องอ่านอ่านไปแล้วก็ อืม ค่อยๆค่อยๆ เกลาคำเนาะ ค่อยๆเกลาคำออกมา เพราะแรงมากเหลือเกิน สำหรับทั้งคนโสดและคนมีคู่เลยนะครับ ขอให้เจอเรื่องราวดีๆนะชาวธนู นะครับ เพราะรอบนี้ ข้อผูกมัดคุณน่าจะเยอะเหมือนกัน ข้อผูกมัดคุณไม่ว่าคุณจะเป็นคนมีคู่หรือมีคู่กรณี หรือมีคนโสดที่มีคนเก่าหรือมีเอ่อมีคนเข้ามาจีบเนี่ย มันอยู่ที่ความ การที่อย่างแรกคืออ่ะใช้ใจใช้สมองใช้ลางสังหรณ์ใช้ครบเลยนะครับ รอบนี้ขอให้ใช้ให้ครบเลยนะครับ เพราะคนที่เข้ามารอบนี้ก็คือเบอร์แรงทั้งคู่ เบอร์แรงทั้งคู่ทั้งคุณแล้วก็เขาอืม ถามว่าคุณคุณก็ไม่ได้มายไงบางทีคุณก็ไม่ได้มายกับการที่แบบ นะอืมแต่ถ้าคุณมายอ่ะคุณต้องคิดเยอะๆเลยครับอืมแค่นั้นเลยแต่ถ้าคุณไม่มายก็เอาเลย ดูให้ทางเลือกทุกคนเสมอนะครับ เพราะหลาย ๆ หลาย ๆ เคสที่มาหาโดนี่ก็เจอเคสที่หนักเหมือนกัน ซึ่งอาจจะไม่ได้เกิดจากฝั่งเขานะ อาจจะเกิดจากฝั่งอีกคนนึงอะไรเงี้ย อืม เพราะฉะนั้น โดก็ได้แต่ให้กำลังใจเนาะ ทั้งคนที่มาดู YouTube ด้วย ทั้งลูกดวงของโดทุกคนนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ชาวธนูครับ มีความสุขมากๆ โชคดีในเรื่องของความรักครับ เฮงๆรวยๆ สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับ แล้วไปเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ อันไหนที่ไม่ดีเนาะ ก็บอกแล้วว่าไม่ต้องรับไป ไม่ต้องเอาไปนะครับ <laughs> แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ